เคยไหมเวลาที่เราทำบุญไปแล้วเนี่ยก็อยากที่จะให้บุญนั้นส่งผลไวๆนะทำยังไงดีก่อนไปฟังทำใจของเราให้สบายๆฟังไปขอให้มีความสุขกันนะและอย่าลืมแท็กคนที่เราหวังดีเนี่ยให้มาฟังคลิปนี้กันด้วยนะ คุณโยมทุกๆครั้งที่เราทำบุญเนี่ยถ้าอยากให้บุญส่งผลไวๆนะสามอย่างนี้ลองไปปรับใช้กันดูนะ หนึ่งเลยเนี่ยทุกคืนก่อนนอนขอเวลาไม่นานนะสวดมนต์นั่งสมาธิสักหน่อยนึกทบทวนบุญทบทวนศีลของเรานะนึกให้เป็นภาพในใจนะเป็นภาพในการทำความดีเป็นภาพในการสั่งสมบุญของเราเนี่ยนึกให้ใจอิ่มในบุญแล้วเนี่ยแล้วค่อยนอนนะ สองก่อนทำบุญทุกครั้งเนี่ยให้เรารักษาใจของเราให้สงบนะเตรียมใจของเราเนี่ยให้พร้อมที่จะรับบุญที่เราจะได้ทำไปนะถ้าใจของเรานิ่งสงบดีแล้วเนี่ยแล้วค่อยทำบุญไม่ว่าจะถวายทานแบ่งปันสิ่งของหรือบุญที่เราทำในทุกๆวันเนี่ยเช่นสวดมนต์นั่งสมาธิเป็นต้นนะ และสามสำคัญที่สุดเลยเนี่ย คือให้เราหมั่นนึกถึงบุญบ่อยๆนะจะบุญที่เราทำมาในอดีตบุญที่เราทำในปัจจุบันบุญอะไรก็ตามเนี่ยจะทำมากทำน้อยเนี่ยนึกบ่อยๆนะให้ใจของเราเนี่ยได้ปลื้มในบุญได้อยู่ในบุญและอย่าให้ความขุ่นข้องหมองใจทั้งหลายเนี่ยเกิดขึ้นกับเราบ่อยๆนะเพราะถ้าเราทำใจของเราให้ใสทำใจของเราให้สบายแล้วเนี่ย ใจใสใจบริสุทธิ์นี้ก็จะไปดึงดูดบุญที่เราได้ทำไว้ให้ได้ช่องตามมาส่งผลในปัจจุบันนั่นเองนะเพราะฉะนั้นสามอย่างนี้เนี่ยลองไปปรับใช้กันดูนะครั้งหน้าหลวงพี่มีธรรมะมีเรื่องราวดีๆอะไรมาแบ่งปันอีกเนี่ยฝากกดติดตามไว้ด้วยนะเจริญพร